เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่ผมนะครับ Snack Gamer TV นี่เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะวิธีทำ ตัวหนังสือที่มันขึ้นอยู่บนหน้าจอแบบหลากสีนะฮะตัวใหญ่ๆนะครับผมที่มันมีอักษรหรือฟอนต์สวยงามนะครับผมนะก็นะครับวิธีทำเนี่ยผมก็จะบอกไว้เลยว่ามันจะมีคนสอนเยอะแล้วนะครับผมซึ่งผมรู้มาตั้งนานแล้วนะครับผมนะก็สำหรับใครที่รู้แล้วก็อย่ามาเม้นละกันว่าผมรู้แล้วผมรู้แล้วนะครับก็ผมจะสอนคนที่ไม่รู้แล้วกันนะครับผมนะเป็นแบบรีรันนะครับผมโอเคนะก็ ขั้นแรกนะฮะก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยก่อนอื่นเลยต้องเสกบล็อก command ก่อนเลยนะครับผม โอเคเหมือนเดิมนะครับผมนะโอเคก็ถ้าใคร เสกไม่เป็นก็ตามผมเลยนะครับ give at p นะครับผมแล้วก็ command นะครับก็พิมพ์ตามมันเลยนะครับ command แล้วก็ขีดทับนะครับแล้วก็ block นะครับผมแล้วก็ กดถัดไปนะฮะก็ได้ command block แล้วนะฮะ ก็จะอยู่ช่องนี้เลยนะครับนะ ก็ได้ command block เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชม มาวาง command block นะครับผมเราจะมา ใช้คำสั่งกันนะครับผมวิธีทำนะครับผมก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ slash นะฮะแล้วก็ tit นะครับ le แล้วก็ at p ก็ได้at p นะครับผมแล้วก็พิมพ์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับตัวนี้นะฮะก็พิมพ์ซ้ำไอ้ title ครั้งนะฮะแล้วก็เว้นวรรคนะครับแล้วก็ตามด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ คำที่ท่านผู้ชมอยากจะพิมพ์ที่มันขึ้นไว้หน้าจอนะผมจะใช้เป็นสีละกันนะครับผมนะก็ใครที่อยากได้แบบสีก็กดตัว S หรือไม่ก็ มันจะมีอยู่แล้วนะครับผมนะที่มันเป็น S ซ้อนกันเนี้ยนะครับผมนะก็ของผมมันจะเป็นตัว S นะครับผมนะโอเคนะฮะก็ ผมเอาสีอะไรดีสีแดงโอเคนะฮะสีแดงก็กดหมายเลขนะครับตามหมายเลขนะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวผมก็จะคร่าวๆกันนะผม นะครับอันนี้ก็ตามใจผมเลยนะครับผม ก็ถ้าใครอยาก จะพิมพ์อะไรก็ตามใจคุณเลยนะครับผม โอเค เอาอย่าง อีกนิดหนึ่งนะครับผมSnack Gamer โอเคตัวนี้สีน้ำเงินสีน้ำเงิน ER นะครับผม TV นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับก็นี่เลยนะครับผม วิธีการให้มันขึ้นเนี่ยเราจะต้องใช้สวิตช์นะครับผมไม่จำเพาะเจาะจงถึงสวิตช์ก็ได้สวิตช์ก็ได้ปุ่มก็ได้แล้วก็แป้นเหยียบก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมอย่างเช่นผมใช้สวิตช์ ไอ้อะไรปุ่ม นี่ปุ๊บนะมันจะขึ้นหน้าอย่างนี้เลยโอ้โหเป็นอะไรที่ สวยงามอลามตานะผมนะก็นะครับก็ประมาณนี้นะฮะโอเค ลอง button ไอ้เลเวอร์อันนั้น button ไปแล้วเลเวอร์ก็ได้ใช้ได้นะผม โอเคมาถึง อันนี้ก่อนนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำอะไรมันแหวกแนวไม่กับแหวกน้อยแหวกแนวนั่นแหละลองดู โอเคนะครับถ้าห่างๆมันก็น่าจะได้นะครับได้อยู่แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับก็นะครับ โอ้โห นะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะฮะก็สำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่ต้องมาเม้นนะว่าผมว่ารู้แล้วนะฮะโอเคนะฮะก็นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับผมแล้วก็ถ้าชอบผมนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับให้มันถึง 40,000 สักทีนะครับผมนะก็โอเคนะครับก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยที่โทรศัพท์ผมเนี่ยจะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วนะครับผมนะก็กำลังหาเก็บเงินอยู่นะครับจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่นะฮะโอเคนะฮะก็ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็โอเคครับสวัสดีครับ